สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเมนูผักบุ้งผัดเต้าเจี้ยวมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็เอาผักบุ้งเนี่ยมาลวกน้ำก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อนก่อน ในน้ำร้อนนี่ก็จะมีเกลือ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อย ผักจะได้สีสวยๆนะคะ พอเราลวกได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ในน้ำธรรมดาค่ะ วันนี้จะผัดใส่หมูนะคะ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมด้วยค่ะ พริกวันนี้เนี่ยจะเป็นพริกเม็ดใหญ่ก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกขี้หนูไปเลยค่ะ พอดีมี มันหมูนะคะ ที่เลาะมาจากเนื้อหมูนั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาทำเป็นน้ำมัน เจียวน้ำมันนะ แล้วก็ เอามาผัดซะเลย เราผัดกระเทียมกับพริกเนี่ยให้หอมเลยนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกนะคะ แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะเนี่ย พอหมูสุกดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้งที่เราลวกเอาไว้มาใส่นะคะ เปิดไฟแรงๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้ เราจะปรุงรสง่ายๆค่ะ แค่เต้าเจี้ยวอย่างเดียว แล้วก็ตัดน้ำตาลกับผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แค่นั้นเอง ผัดไฟแรงๆ ตลบไปตลบมา ชิมดูให้รสชาติที่ถูกใจเราแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งจานนี้เนี่ยเป็นกับข้าวที่ธรรมดามากๆเลยค่ะ แต่ว่านานๆทำทีก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มก็ได้นะ เมนูนี้น่ะ ถ้าใครมีหมูกรอบก็จะเปลี่ยนเป็นหมูกรอบได้นะ ก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้นะคะ เพราะว่าทำง่ายมากค่ะ ทำไม่ยากเลย วัตถุดิบก็หาง่าย เป็นเมนูที่บ้านๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่าผักบุ้งเนี่ยมีประโยชน์ มีวิตามิน A ทำให้สายตาดีนะคะ แล้วก็เป็นผักที่ราคาไม่แพงค่ะ แค่นี้เองค่ะ ผักบุ้งผัดเต้าเจี้ยวของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน